นะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะความว้าวนะฮะความว้าวนะฮะที่เราชวนให้เห็นกันมานะฮะนั่นคือ Run for Money จะมีเวียดนามมามาแจกนะครับ
ฮะ
เย้
คุณพระช่วย
แต่ประทานโทษ โค้งหักศอกเก้าสิบองศาใช้เวอร์ชั่นจีน
ขำกิ้งเลย
เขาเห็นว่า work format มันน่าสนใจกว่าไง
อ๋อ
เออ
เออเขาก็ต้องไปดูด้วยว่าเออเราซื้อขนาดขขนาดบางบางรายการของไทยยังไม่ซื้อต้นฉบับเลย
อืมบางอันไหนดีกว่าเขาก็เอามาทำกันนั่นแหละอันไหนที่เหมาะกับประเทศตัวเองมากกว่าครับ
อืม
ยกเว้นเสียแต่ว่าซื้อมาแล้วรอบหนึ่งอ๋อเอาเราของเขามาแล้วไปซื้อรอบสองเราทำของเขาไม่ได้แล้วต้องทำอันใหม่ <laughs> เออ
เออ
แต่จะว่า
อันนั้นเรามันก็จำเป็น
และจะบอกอย่างนี้นะฮะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เวียดนามทำแบบนี้นะฮะ
ฮะ
เวียดนามก็เคยทำมาเหมือนกันนะฮะ on ทาง วี ที วี นะฮะ จำ The Best of All ก็ได้ไหมฮะ
อ่า อ่าครับ
ทำได้
อ่า
อ่า The Best of All รายการลิขสิทธิ์อยู่ที่ประเทศอิสราเอล
อิสราเอลอ่า
แต่ซื้อ format ของไทย
ไทย
ปกติ
ปี
ตื้อดืด
นี่
หนึ่งด้วยนะ
ตืด
<laughs> ปกติ
ใช้แบบกติกาแบบซีซั่นหนึ่งนะ
ปกติดีนี่
เออ ฮะอ้าวแล้วอันนี้อ่ะยังไง
อืม
อ่ะประเด็นมันคืออย่างนี้ฮะเห็นท่ากันออกมาแล้วฮะก็อลางฉากกันแล้วนะฮะก็น่าจะรู้กันอยู่ก็ใช้ชื่อว่า Run for Time
ครับ
นะฮะ
อืม
แต่ถ้าเป็นชื่อภาษาเวียดนามก็จะเป็น เด๋าจงเจียโต๊ะนะฮะ
อ่า
หรือถ้าแปลหรือถ้าแปลเอาชื่อนี้ไปแปลนะฮะเป็นภาษาอังกฤษแบบใช้ Google แปลนะฮะก็จะแปลว่า Arena of Speed
อ่า
อืม
ซึ่งก็ถือว่าโอเคต้องชื่อก็ได้ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามันก็มีความในเรื่องของที่ว่า อ่ะแน่นอนเกมนี้มันต้องความไว
ใช่
อ่า
อืม
นะฮะหนีจาก hunter ที่จ้องจะขายประกันให้กับผู้เล่นนะฮะแล้วไปเจอกันอีกทีในคุก
<laughs>
แต่แต่ชื่ออังกฤษจริงๆเขาชื่อว่า Run for Time นะ
อ่า
ใช่ใช่เขาใช้ชื่อว่า Run for Time ชื่อเดียวกับพี่จีเลย
ใช่ ชื่อเดียวกันเป๊ะเลย
อืม
ชื่อเดียวกันนี่เลยนะซึ่งดูจากทรงแล้วดูจากชื่อแล้วอันนี้เดาไว้ก่อนเลยว่าไม่น่าแจกตังค์จริง
<laughs>
อ้าวทำไมพี่กินกันนะ
ก็
คือแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยชื่อเนี้ยอยู่ที่จีนถูกไหม
ครับ
อืม
ออกอากาศออกอากาศทางช่อง อ่าทีวีหูหนานทีวีหรือที่อีกชื่อหนึ่งเนี่ยก็คือ Mango ที วี
ครับ
ซีแรกแจกตังค์แต่ตังค์เข้าการกุศลแต่เขาไม่
อ่า
อืม
ได้ให้ใช้เป็นหยวนแบบเป๊ะๆสักทีเดียว เขาก็ให้เป็นในรูปแบบของ coin เป็นเหรียญไปสองซี
อ่า
อืม
ซั่นแรกใช้แบบเหรียญพอซีซั่นสามเป็นต้นไปกูไม่แจกแล้ว
ไม่แจกอะไรเลย <laughs> เหรอ
เล่นเพื่อเล่นเพื่อเกียรติยศและความภาคภูมิใจล้วน
เกียรติไม่เพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรี
โอ้โหท้อ
ไป
ท้อเหมือนกันนะ
เออเกียรติ
ไม่ เกมเดียวก็ท้อใช่ไหมฮะเขาใช้ระบบสะสมคะแนนสิบ อี พี
โอ้โห
อุ๊ย แทบตาย
แล้ว คนที่แล้วคนที่ทำคะแนนสูงสุดนะฮะในตามโควต้าที่กำหนดคุณจะต้องไปแข่งนะฮะในรอบ Ultimate Final
โอ้โฮ
โอ้โห
ซึ่งใช้กติกาแบบ
ยิ่งใหญ่มาก
Ultimate Rule
คือยังไงฮะ
โอ้โฮ
เมื่อนาฬิกานับถอยหลังจนศูนย์ถ้ามีผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนเกมจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายในกระดาน
อ๋อ
และความฮาของเรื่องนี้เคยรู้ไหมฮะ
อ่า ครับ
หือ
รอบ Ultimate Final All or Nothing ครับถ้าคุณไม่ใช่ที่หนึ่งคุณออกจากเกมลูกเดียวเพราะเกมนี้ไม่ให้คุณถอน
นั่น
ปกติมันจะมีตู้โทรศัพท์ใช่ไหมให้คุณโทรศัพท์มาบอกขอยอมแพ้แล้วคุณก็รับคะแนนตามที่คุณสะสมไปแต่ว่า
อ่า
อืม
Ultimate Final ไม่มีตู้โทรศัพท์ให้คุณถอน
อ่าต้องต้องอยู่จนหายไปข้างหนึ่ง <laughs> อ่า
ถูกต้องไม่ไม่ hunter ก็ตรู
เออนะ
นะอ่ะรอดูด้วยกันเวอร์ชันนี้จะมันฮาสะใจขนาดไหนซึ่งในข้อมูลเนี่ยมีการประกาศรายนามทั้งผู้เล่นและ hunter ไปที่เรียบร้อยแล้วนะและ partner และ
บอกหมดเลย
partner media partner พันธมิตรต่างๆก็ประกาศไปแล้วเรียบร้อย
สสปอนเซอร์ด้วยอ่า
อืม
ใช่สปอนเซอร์ประกาศเสร็จสรรพไปเรียบร้อยซึ่งแน่นอนครับว่าคนไทยเราสามารถดูได้นะฮะใน YouTube ของช่อง
ครับ
Official นะฮะ Run for Time เวียดนามลองไป search ดูได้แต่คุณ search ตอนนี้คุณไม่เจอฮะเจอแค่การ fitting และการ casting เท่านั้นเองนะ
อืม
เออนะอ้าวออกอากาศเมื่อไหร่ฮะ
ออนอากาศออกอากาศจริงๆนะฮะวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะฮะเวลาสองทุ่มครึ่งบ้านเขาก็ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งบ้านเรา
อ่ะเอ๊ะเวลาเดียวกันนะฮะถ้าผมจะไม่ผิด
อืม
อ๋อเวลาเดียวกันใช่ไหมเอ่ย
เออ
อ่าโอเคเวลาเดียวกันกับไทยนะฮะนะฮะออกอากาศสดผ่านทางช่อง เอช ที วี เซเว่น นะฮะหรือคุณสามารถดูย้อนหลังนะฮะได้ทางนะฮะ YouTube ของ Official ของก็คือช่องนี้เลยนะฮะ
อ่า
หรือนะฮะทางช่องของดอกไตโปรโมชั่นฮะก็เดาว่าก็น่าจะมีเหมือนกันนะฮะ
อ่านะก็
ก็บอกได้เลยว่าดูดูจากทรงแล้วนะฮะดูได้วายจีแน่นอนแน่การันตี
เออ
โอ้โฮ แต่จีนเขาลงทุนหนักนะ เอฟเฟกต์เขาเยอะ
อืม
หนักจริงหนัก
โอ้ย ล้ำล้ำมากนะของเขาอ่ะ
ล้ำมาก
อืม
อ่า format เขาอะไรเนี่ย เขาวางไว้ได้เป็นละครมาก ก็คือ
คือ
เวอร์ชันต้นฉบับก็ละครอะ
อืม
คือคือมันเหมือนกับว่าวางโครงไว้ว่าเหมือนพวกเราเหมือนผู้เข้าแข่งขันเป็นตัวแทนตะลุยตามการช่องทางการช่องกาลเวลาต่างๆตะลุยโลกในช่วงเวลา
อืม
อืม
ต่าง
อ่า
อืม
ๆโลกอดีตโลกอนาคต futuristic โลกอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปโลกบาดาลโลกใต้น้ำอะไรก็มีเหมือนกัน
ครับ